ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมโจ๊ก Kofuku Studio นะครับก็วันนี้เนี่ยมากับการเปิด Music Card ของ CGM48 นะครับผม ถ้าเห็นรอยตัดตรงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมพอดีว่าถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่าผมเผลอลบไฟล์ที่ถ่ายเปิดทิ้งนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถ่ายปิดแล้วแต่ว่าเมมเต็มก็เลยผมก็เลยแบบกะจะลบอะไรบางอย่างออกแต่ดันไปเผลอลบไอฉากเปิดนะฮะก็เลยแบบเอามาถ่ายใหม่ก็ได้วะแต่ผมยังไม่บอกแล้วนะครับผมว่าผมเปิดได้ใครบ้างนะฮะให้ไปลุ้นเอาเองนะครับโชคดีที่ผมไม่ได้ลบที่ผมเปิด Music Card นะฮะโชคดีที่ผมไม่ได้เผลอลบนะฮะไม่งั้นนี่ซวยแล้วนะฮะแล้วก็ผมจะชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับผมก็คือผมจะปรับเวลาอัพคลิปเป็นวันเสาร์วันเดียวนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากว่าผมมีเรื่องของการเรียนออนไลน์เข้ามาแทรกด้วยนะครับผมก็เลยมันจะไม่มีเวลาถ่ายนะครับก็เลยเอามาอัพวันเสาร์วันเดียวเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับมาอัพวันพุธเมื่อไหร่ผมจะแจ้งอีกทีนะครับก็กลับเข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับผมโอเคสำหรับ Music Card อันนี้เป็น Music Card ของ CGM48 นะครับผมของเชียงใหม่ 106 นะครับผมเนื่องจากว่าคราวที่แล้วนะผมเปิด Music Card ของ High Tension ไปนะครับผมก็เลยติดใจก็เลยซื้อ Music Card ของ CGM48 ของเชียงใหม่ 106 มาเปิดให้ดูเลยว่าผมได้ใครบ้างแต่ก็เหมือนเดิมครับยังไม่บอกหรอกว่าได้ใครบ้างฮะให้ไปดูเอาเองก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับ Music Card เนี่ยผมซื้อมาในราคา 15 บาทนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อของ Official นะผมซื้อใน Shopee แต่ว่าเป็นร้านที่แม่ค้าเอาออกมาขายนะครับ ก็มันจะขายถูกนิดนึงนะครับ Music Card เนี่ยแต่ค่าส่งแพงมากแพงมากบอกเลยโอเคก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเปิด CD ของเพลงเชียงใหม่ 106 นะครับผมก็โดเนทกันมาได้นะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับโอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมซื้อมา 5 ใบนะครับผมและเป้าหมายของวันนี้คือสิตานะครับผมต้องการสิตาจริงๆผมอยากได้สิตาคราวที่แล้วต้องการปันแต่ไม่ได้มิวนิกก็ไม่ได้เหมือนกันผมก็เลยต้องการสิตาหวังสูงมากๆหวังสูงชิบหายเลยเอาเผื่อว่าซื้อมา 5 ใบต้องได้แล้วหรอวะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับใบแรกนะครับนี่อาจจะไม่เห็นนะผมตั้งกล้องไว้ไกล เอาโฟกัสก่อนโอเคนี่ ใบแรกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยวันนี้ในมุมจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วไม่ได้ใช้ไมค์นะครับคราวนี้ได้ไมค์ตัวใหม่มาแต่ว่าจะเอามาอัดเสียงนะฮะก็เลยไม่มีสเปซในการวางกล้องก็เลยเนี่ยแหละเอามาวางไว้ตรงนี้มันจะลำบากนิดนึงนะฮะแล้วทีนี้ทุกคนก็จะรู้แล้วนะว่าผมเชียร์แมนยูนะฮะแล้วก็เอาละครับโอเคนี่พร้อมนะครับ3 2 1 เฮ้ย ได้เหมือนจะได้ลินะได้ลินะนะครับผมเชเฮนินของ CGM48 นะครับ ได้ตัวท็อปมาแต่ก็ยังไม่ได้สิตาอยู่ดีนะ โอเคใบแรกผ่านไป จริงๆ ไม่ได้อยากจะเอามาเก็บสะสมมาหรอกครับ ผมต้องการ digital track ใบที่ 2 นะครับ 3 2 1 เฮ้ย เฮ้ย ฮะได้ปีโป้ล่าสุด IG เพิ่งบินนะฮะวันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับผม เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมมันสเปคไม่แรงพอนะ มัน render นาน คราวที่แล้วที่อัพคลิป High Tension ไปเนี่ย มัน render ตั้งแต่ 10 โมงยันเที่ยงอะ render ไป 2 ชั่วโมงอะเพราะว่าโน้ตบุ๊กของผมมัน CPU มันไม่แรงนะฮะ ไปที่ 3 ครับ พร้อมนะครับ 1 2 3เฮ้ย เหมือนจะเป็นฟอร์จูนนะ เฮ้ย หรือพิมพ์วะอ๋อนิชา <laughs> โทษทีครับ กล้องมันไม่โฟกัสไง กล้องไม่โฟกัสก็เลยไม่เห็นนะฮะ เอาละเดี๋ยวสองใบสุดท้ายจะได้สิตาหรือเปล่านะฮะ ซองที่ 4 ก็ซองนี้ก็ใส่มาได้ตามประสงค์เลยนะครับ ผมจะ1บาท 10 บาท 5 บาท 2 บาท 20 บาท หรือ 100 บาทก็ว่าไปนะครับผม เอาละ1 2 3เฮ้ย คราวนี้มาเป็นมันจะเป็นปริมะใช่ไหม ได้ไข่หวานได้ไข่หวานนะครับผมแต่ว่าคราวนี้นี่แปลกหมู่นะครับ <laughs> เป็นกรอบเขียวนะครับ พื้นหลังก็เป็นทางหลวงหมายเลข106นะครับ ที่ไปถ่าย MV กันนะฮะเหลืออันสุดท้ายละจะได้ซื้อตาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอาละหนึ่งเอาละขาวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเรียบอายไม่ใช่ คราวนี้เป็นเคียร่านะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิด Music Card ของ CGM48 ของเพลงเชียงใหม่ 106 นะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ใน digital track นะครับ อยากได้ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็กดไลค์ให้เยอะๆ แชร์ให้เยอะๆนะครับผม หรือไม่ก็โดเนทกันเข้ามาได้นะครับผมที่ True Wallet นะครับผม แล้วก็ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ โดเนทกันมาเท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไปแล้วโอเค ไปแล้ว